เพื่อมนุษยชาติทุกบรรยากาศคือการรายงานความจริง
ก็ขอเจริญธรรมนะ ญาติโยมนะแล้วก็ ผู้ที่มาฟังธรรมวันนี้กันทุกๆคนนะอ้าวสาธุพร้อมๆกัน วันนี้อาตมาก็ มีโอกาสได้มาเทศ หน้าศพ ของบรรพชน คนเก่าแก่ของชาวอโศกของเราเนี่ยโดยเฉพาะ รุ่นบุกเบิกปฐมอโศกมาเลยนะ นะคือ อาตมาเรียกว่าโยมกอบนะโยมกอบ นะ ไม่แน่ใจว่าเป็นคนชัยภูมิใช่ไหม อ๋อเป็นคนชัยภูมินะ นี่ก็มีลูกหลานมากันหลายคนนะ อ่า เอ่ออายุก็เจ็ดสิบหกปีนะ ป่วยหลายโรคเลยทีเดียวนะ เป็นทั้งเบาหวานความดันหัวใจโต ไขมันในเลือดสูง เป็นสโตรกด้วยนะ ปอดติดเชื้อ โอ้โห หลายโรคเลยเนาะ คือ น้ำหนักตัวเยอะนะนี่ต้องระวังนะพวกเรา นะ ระวังน้ำหนักตัวอาตมาก็ต้องระวังเหมือนกันนะ เพราะว่าปล่อยไม่ได้เลยเผลอไม่ได้นะ แล้วก็ ประวัตินี่รู้สึกจะเคยทำงาน ที่บ้านของท่านธรรมวุฒโธใช่ไหม อ่ากอบนะ ทีนี้ พอดีอาตมาได้บทความบทความหนึ่งนะ ทำให้ระลึกถึงความตาย อะไรได้มากขึ้นนะอาตมาเองก็อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะ เจ็ดสิบสี่แล้ว นะทุกวันก่อนนอนตื่นนอนมาเรานึกระลึกถึงอยู่เสมอเลยว่า ชีวิตเรานี่นับถอยหลังแล้วนะอายุคนเจ็ดสิบกว่านี่ต้องนับถอยหลังละ เวลาของชีวิตเหลือน้อยละ นะแต่อาตมาภูมิใจอย่างหนึ่งว่าชีวิตของอาตมา เกิดมานี่ คุ้มคุ้มกับการที่ได้เกิดมาในชีวิตนี้เนี่ยนะ นะ เพราะว่าอาตมาสนใจธรรมะตั้งแต่อายุยี่สิบห้านะ ยังหนุ่มฉกรรจ์เลยอายุยี่สิบห้ายังเรียนหนังสือแล้วก็ รับราชการด้วยเรียนด้วยทำงานด้วยนะจำได้ นะ พออายุยี่สิบห้านี่มันเบญจเพสใช่ไหมก็คิดว่าเอ๊ะเบญจเพสนี่เราจะทำอะไรดี ที่มันจะ เป็นคือคือคนโบราณก็ถือไงเขาบอกคนที่อยู่ในช่วงเบญจเพสเนี่ยถ้าดีก็ดีไปเลยถ้าไม่ดีก็ เลวต่ำลงไปเลยนะ อาตมาก็เลย ถ้าจะดีที่สุดเราต้องถือศีลให้บริสุทธิ์นะ ใจมันก็เริ่มเข้าหาธรรมะแล้วตอนนั้นนะ นะ ก็กินมังสวิรัติตั้งแต่อายุยี่สิบห้าเลย ถือว่ากินมังสวิรัติเนี่ยทำให้เราศีลบริสุทธิ์นะ นะตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มหันเข้าหาธรรมะแล้วไม่เอาละอบายมุขอะไรต่างๆก็เลิกหมด จนอายุยี่สิบเจ็ดเนี่ยถึงได้มาพบพ่อท่าน นะ ท่านพิสุโธเพื่อนร่วมงานทำงานไปรษณีย์อยู่ด้วยกันนะพามาพบพ่อท่าน นะเจอพ่อท่านตั้งแต่เทศที่วัดนรนาถจะไปบ่อยมาก แทบจะทุกเสาร์อาทิตย์เลย นะแล้วก็ที่วัด วัดมหาธาตุ นะ โอ้ตอนนั้นพ่อท่านเทศดูเดือดมาก นะแต่เวลาเดินเวลาทำอะไรไปไหนมาไหนนี่โอ้ท่านสงบสงบมากเย็น นะ แต่เวลาพูดเนี่ยโอ้โหพูดฉะฉานไม่เกรงใจใครเลยนะ พูดมีเหตุมีผลพูดตรงไปตรงมานะอาตมาชอบคนแบบเนี้ย นะพูดตรงๆนะพูดเข้าใจได้ธรรมะเป็นของลึกซึ้งนะแต่ท่านพูดแล้วเออมีเหตุผลนะ นะแม้จะไม่ตรงกับความคิดของเราเพราะว่า พุทธศาสนานี่โอ้โหผิดเพี้ยนไปเยอะนะ แต่ท่านมีเหตุผลกว่าแต่มายอมรับตรงที่ท่านมีเหตุผลดีนะ นะตั้งแต่นั้นมาก็ติดเลยทีเนี้ย นะ มาติดตามมาที่แดนอโศกอะไรเงี้ย จนกระทั่งได้มาบวช นะลาออกจากงานลาออกจากเรียนอะไรต่ออะไรหมดเลย นะมาบวชเมื่อตอนอายุประมาณ ยี่สิบเจ็ดนะ นะ ประมาณยี่สิบเจ็ด แล้วก็ บวชเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบเก้า บวชมาจนบัดนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วเนี่ยรวมแล้วประมาณ สี่สิบเจ็ด ปีแล้วบวชมา สี่สิบเจ็ด รวมกับอายุทางโลก ยี่สิบเจ็ด ก็รวมแล้วอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีเนี้ย เต็ม เจ็ดสิบสี่ แล้วขึ้น เจ็ดสิบห้า แล้วอายุอาตมาตอนนี้ ก็มานึกถึงทบทวนตัวเองนะว่าเออชีวิตเกิดมาเนี่ยมัน มันได้อะไรบ้างที่มาอยู่อย่างเงี้ยมามีชีวิตอยู่อย่างเงี้ย อยู่แบบชนิดที่ว่าโอ้โหอยู่มันจนลืมเลยนะลืมนับนับวันนับเดือนนับปีเลย เพิ่งจะมาทบทวนก่อนมาเทศนี่เหมือนกันนะว่าเออ ชีวิตเรานี่บวชมาต้องสี่สิบกว่าปีอันบอกว่าชีวิตเรามานี่คุ้มนะ คุ้มมากเลย นะไม่ไปหลง ถูกหลอกถูกมอมเมาในเรื่องของโลกียสุขอะไรทั้งนั้นไม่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 ค่อยเท่าไหร่ นะทั้งทั้งที่ชีวิตนี่สมบูรณ์นะ ฐานะทางครอบครัวน้องนุ่งพ่อแม่ตระกูล ครอบครัวอะไรก็ดีนะ อยู่ในค่อนข้างฐานะดีด้วย แต่ก็ทิ้งมาได้นะเพราะมันตอนนั้นมัน มันคิดว่าเอ๊ะชีวิตเราเกิดมาเนี่ยมาเพื่อ เพื่ออย่างเงี้ยเหรอ โตไปเดี๋ยวก็ต้องมีครอบครัวมีอะไรนะอะไรมาไม่เอาเลยเรื่องมีครอบครัวนี่กลัวกลัวเป็นภาระ นะ อะไรต่างๆนะ ก็หันมาศึกษาทางเนี้ยมาตรงแนวมาเลย นะ เผลอแป๊บเดียวโหไวจัง นะ บวชมาตั้งสี่สิบกว่าปี อยู่กับพ่อท่านมาตลอดนะ ยิ่งเข้าใจธรรมะอะไรลึกซึ้งจนมีความรู้สึกว่ามันคุ้มอ่ะคุ้มของการที่ได้มาปฏิบัติธรรม ชีวิต ไม่เบื่อไม่เซ็งไม่หงอยไม่เหงาไม่เศร้าไม่ซึมอะไรเท่าไหร่ ขอใช้คำว่าไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะน้อยมาก จะมีความรู้สึกมันผาสุกมากกว่านะ มัน ปลอดโปร่งโล่งเบาดีนะ ยิ่งลดละกิเลสได้ยิ่งรู้สึกว่าโอ้โห มันทำให้เราอิสระนะไม่ต้องไปเป็นทาสของกิเลสไม่ต้องไปถูกมันยั่วย้อมเมาเมาอะไร นะ มันก็เจริญในธรรมอยู่พอสมควรนะนะ นะจนบัดเนี้ย ถ้ามันไม่มีอะไรดีเนี่ยนะแต่มาว่ามันคงอยู่ไม่ได้นะอยู่ยาก นะเพราะไม่ได้สุขสบายเลยนักหนามาอยู่กับชาวโศกเนี่ย กฎเกณฑ์ระเบียบอะไรต่ออะไรก็เยอะแยะ นะแต่ก็มาทบทวนแล้วเออ รอดมาได้ต้องสี่สิบกว่าปีนะ นะ ทีนี้ สิ่งที่อาตมาคิดว่าอยากจะเทศวันนี้เนี่ยพอดีอาตมาได้บท บทความนะ ผู้ช่วยอาตมาเนี่ยที่ถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย เขาให้อันหนึ่งดีมากเลย นะ อ่านดูแล้วว่าเออเข้าท่าดีนะเขียนได้ลึกซึ้งดีมากเลยไม่รู้ใครเขียน นะ เขาบอกว่า ความตาย อาจเป็นสิ่งที่หลายคนหวาดกลัว จริงไหมทุกคนก็กลัวความตายแล้วนะ เพราะทุกคนนี่ถูกตัดสิน ประหารชีวิตกันทั้งนั้น อ่า ไม่ได้ว่า ถูกตัดสินแบบไหนประหารแบบไหนเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้เรารู้วันเกิดแต่ไม่มีใครรู้วันตายใช่ไหม ความตายจึงเป็นสิ่งที่หลายคนยังหวาดกลัว การระลึกถึงความตายอาจเป็นเรื่องที่น่ากลัว แต่การเข้าใจว่า เราทุกคนต้องตาย และรู้ตัวเสมอว่า ความตาย นะ ไม่ได้จะมาในอีกหลายปีข้างหน้าเสมอไป นะอย่าคิดว่าอยู่อีกหลายปีนะข้างหน้านะถึงจะถึงเวลาของเรามันไม่แน่ นะ ความตายก็คือความไม่เที่ยง เป็นสภาวะปกติอย่างหนึ่ง ที่อาจเกิดขึ้นได้ในเวลาใดเวลาหนึ่งทุกเวลา นะ การระลึกว่าเราไม่ได้มีเวลามากมาย และความตายเกิดขึ้นได้เสมอ ระลึกอยู่บ่อยๆไม่ใช่เพื่อกลัว นะแต่เพื่อเข้าใจว่านี่คือปกติ และระลึกเพื่อไม่ประมาท นะ ไม่ใช่ระลึกเพื่อจะให้หวาดกลัวหรือว่ากังวลว่าเดี๋ยวเราจะต้องตายแล้วจะทำยังไงอะไรจะอะไร ไม่ใช่ระลึกเพื่อไม่ประมาท เมื่อระลึกได้ว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้ อาจเป็นวันสุดท้ายของชีวิต เราจะได้เตรียมพร้อมไว้ไง เราจะกังวล สนใจ เราจะยังเอาชนะคะคานถกเถียงต่อสู้ไม่ยอมรับ กับความคิดของผู้อื่นอยู่หรือไม่ หรือจะ เริ่มพิจารณาว่าแท้จริงแล้วหัวใจเราให้ความสำคัญกับสิ่งใด และสิ่งใด จึงจะเป็นสิ่งที่เราคิดว่าควรทำมากที่สุดก่อนที่จะตาย รู้จักตายก่อนตายจึงจะไม่ตายเปล่า นะ เราเคยคิดเคยเตรียมตัวกันบ้างไหม ว่าเราจะตายก่อนตายได้หรือยัง คนเราตายเนี่ยมีมีจุดหมายปลายทางอยู่สองอย่างนะ หนึ่ง ตายอย่างสมบูรณ์ด้วยที่พึ่ง นะหรือตายอย่างมีที่พึ่งอันสมบูรณ์ สองตายอย่างไร้ที่พึ่งปราศจากที่พึ่งเว้งว้างเลย นะไม่รู้จะไปยังไงไปที่ไหน นะ คนที่ตายอย่างมีที่พึ่งอันสมบูรณ์นะคือคนที่มาปฏิบัติธรรม นะ ปฏิบัติธรรมมันจะมีความรู้สึกเลยว่ามันจะไม่มีความรู้สึกกลัวตายแล้วก็ไม่กังวลเลยกับเรื่องของความตาย ความแก่ความเจ็บอะไรนะเพราะมันมั่นคงจิตใจมันมั่นคงแล้วมันก็ มั่นใจด้วยว่าเออภพภูมิของเรา ที่จะไปต่อไปเนี่ยมันต้องดีแน่ เพราะเราทำแต่สิ่งที่ดีนะไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรม นะ เพราะฉะนั้นมันจะมีความมั่นใจและมั่นคงกว่า ส่วนคนที่ยังไม่มีอะไรเป็นที่ยึดยึดเหนี่ยวจิตใจหรือว่ายังไม่ได้มีธรรมะไม่มีอะไรเลย มันจะกังวลนะ มันจะกังวลมันจะไปแบบปราศจากที่พึ่งเลย นะถูกเขาเผาไปก็เท่านั้นนะนะไม่ได้รู้อะไร ธรรมกธรรมะอะไรไม่รู้ว่าปฏิบัติยังไงอะไรต่ออะไร นะ พวกนี้ก็ จะต้องไปหมุนเวียนอยู่ใน วัฏสงสารอีกยาวไกล นะ เพราะฉะนั้นอาตมาอนุโมทนานะกับพวกเราหลายๆคน อยู่กันมาตั้งแต่รุ่นของคุณกอบเนี่ยนะ โอ้โหบรรพชนรุ่นแรกๆกันเลยนะหลายล่วงลับไปก็เยอะละ ทีนี้ เกี่ยวกับเรื่องของความตายเนี่ย เอาบทความที่พ่อท่านอาตมาจดบันทึกไว้เยอะเลยนะ ทำยังไง เมื่อใกล้ตาย นะ เคยคิดไหมว่าเราทำจิตยังไงเมื่อใกล้ตายหลายๆคนนะเขาจะนะเวลาพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะ จะตายอะไรเงี้ย โอ้ยบอกว่าทำจิตอย่างนี้นะปล่อยวางนะไอ้โน่นไอ้นี่นะ มาให้ทำตอนนั้นมันไม่ทันหรอกโยม นะ มันไม่ใช่จะปล่อยวางกันง่ายๆ นะถ้าไม่หัดฝึกลดละ นะหัดปล่อยวางตั้งแต่ยังแข็งแรงอยู่เนี่ยมันไม่ทำได้ง่ายๆหรอกนะ บางทีมันโอ้มัน เวทนาแก่กล้ามันไปอยู่ที่เวทนา ความเจ็บปวดอะไรต่ออะไรนะก่อนจะตายทุกข์ทรมานมากเลยแล้วแต่วิบากของแต่ละคนนะ เพราะฉะนั้นจะทำใจยังไงเมื่อเวลาใกล้ตายนะ ลองฟังดูอาจจะเป็นประโยชน์นะ อาจจะลึกซึ้งหน่อยนะจะเหมาะกับคนรุ่น คนที่มีพื้นฐานทางธรรมะคนใหม่ๆอาจจะฟังไม่รู้เรื่องเลยล่ะนะลองฟังดูก่อน นะ จะทำยังไงเมื่อใกล้ตาย นะเพราะท่านบอกว่าให้ทำใจ วางให้ว่างที่สุด ไม่ต้องห่วงหาอะไรคุณจะไม่ห่วงหาอะไรจะจะตายอยู่แล้วอ่ะใช่ไหม ปล่อยวางเลยปล่อยวางนะ ทำใจให้ว่าง นะ อารมณ์ใดๆนะ เป็นการหยุดพลังงานทุกอย่างนะเวลาใกล้ตายเนี่ยให้หัดปล่อยวางนะไม่ต้องไปคิดนึก ห่วงหาอาวรณ์อะไรไม่ต้องละ มันจะทำให้เกิดพลังงานนะเป็นพลังทางจิต นะพลังมันจะรวมตัวกัน จิตลึกๆของคนเราเนี่ยมีอยู่สองอย่างอยู่แล้วนะคือหนึ่ง อยู่แล้วทุกข์ทรมานมาก ช่วยตัวเองไม่ได้ นะ ก็มีสองอย่างนะ คือช่วยตัวเองไม่ได้เลยทุกข์ทรมานมาก นะเป็นภาระคนอื่น นะไม่มีทางหาย ตายหรือไปเกิดใหม่ดีกว่า <laughs> เนี่ยประเภทที่ว่าเออไปเกิดใหม่ดีกว่านะพลังจิตก็จะไปได้ง่ายๆ นะ นะไม่ต้องดูแลอะไรไม่ต้องรักษาอะไรมากอาตมาตั้งจิตไว้อย่างนี้เหมือนกันนะว่าถ้าอาตมาเกิดป่วยหนักนะป่วยหนักมันรักษาอะไรไม่มาก ปล่อยอาตมาเลยนะให้ไปอย่างสงบสงบไม่ต้องเอาสายมา ใส่ทั้งจมูกเอาอาหารมาใส่ทางปากหย่อนไปในคออะไรเงี้ยไม่ต้องเลย นะ ปล่อยให้มาไปอย่างสบายสบายนะไปเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี แบบนี้เขาบอกว่านะ แบบนี้เนี่ย นะ เอ่อ ทำไปตามความประสงค์ไม่ใช่เจตนาจะให้ตายอย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นการฆ่าตัวตาย นะ นะ ไม่เรียกว่าเป็นการฆ่าตัวตายเพราะการฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นการ กระทำบาป บาปหนักมากเลยอัตตานิวิบาตกรรม นะแต่ทำด้วยความประสงค์ที่ว่าเออเกิดใหม่ดีกว่านะอยู่ทุกข์ทรมานเลย นะไปอย่างสงบนิ่ง ไม่งั้นไปยื้อชีวิตไว้นะใส่สายยางโน่นนี่อะไรต่ออะไรโอ้ ทุกข์ทรมานแล้วอยู่ก็ทรมานด้วยอาตมาว่าเออทรมานอยู่ไปทำไม นะอาตมาเขียนพินัยกรรมชีวิตไว้แล้วบอกว่าอย่ามายุ่งกับอาตมานะถ้ามันเป็นขนาดนั้นแล้วเนี่ย ปล่อยให้อาตมาไปอย่างสงบสงบ นะดีกว่า นะ สอง ถ้าเห็นว่าพออยู่ได้ นะ พออยู่ได้เอานะรักษาหน่อยมันอาจจะหายก็ได้ นะ มีโอกาสหาย นะเพราะไม่ได้เป็นหนักถึงขนาดนั้น นะ แต่จะต้องใช้เวลาบ้าง นะ ก็จะช่วยให้หายโรคเร็วขึ้น นะ เพราะว่ามันเริ่มเริ่มรู้สึกแล้วว่าเออ เราก็ปล่อยวางบางคนก็คิดว่าเออ ร่างกายยังแข็งแรงยังพอสู้ได้นะก็ปล่อยให้เขารักษาไป อันนี้ก็อย่างหนึ่งนะจะมีสองประการ ประการแรกดูแล้วโอ้ทุกข์ทรมาน รักษาไปก็ไม่หายแล้วนะยื้อชีวิตไว้เฉยๆ นะถ้าอย่างนี้แล้วปล่อยดีกว่า นะ ไม่ใช่ใจร้าย ใช่กรรมอะไรนะ นะไม่ให้ทำให้ผู้ป่วยในทรมานมากในความคิดของอาตมานะแต่คนอื่นก็อาจจะยังไงไม่ทราบนะอาตมา เห็นว่าอย่างนั้นจะมากกว่า นะ ที่สำคัญคือต้องฝึกขณะที่ยังดีๆฝึกที่ยังดีๆปล่อยวางตั้งแต่ยังแข็งแรงอยู่ นะไม่ใช่รอให้ป่วยไข้ นะ แล้วจะมาหัดปล่อยวางตอนนั้นนี่มันทำไม่ทันหรอกมันเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ยาก นะพยายามรู้เท่าทันจิตรู้เท่าทันอารมณ์ จิตจึงจะแข็งแรง ไปทำมาตอนใกล้ตายโดยไม่เคยฝึกมาก่อนเนี่ย มันคงเป็นไปได้ยากนะ อาตมาก็ทุกวันนี้นะฝึกตัวเองตลอดเวลาหัดปล่อยวาง นะ จนอาตมามีความรู้สึกว่าโอ้อาตมาหลับหลับง่ายหลับได้ยิ่งหลับแล้ว มีความสุขเลยนะมันมีความรู้สึกเออ ชีวิตเราได้อย่างนี้ก็พอใจละนะทุกวันนี้ที่เรามาอยู่ทุกวันนี้นะอยู่ปฏิบัติไปอะไรทำงานตื่นเช้าขึ้นมาก็อ่ะ ทำภารกิจส่วนตัวล้างหน้าแปรงฟันอะไรเข้าห้องน้ำห้องน้ำอะไร ก็มีความสุขดีก็ไม่กังวลกระวายไม่ไม่ลำบากไม่อะไรโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ถึงกับทุกข์ทรมานอะไรมากนะ ชีวิตก็ดำรงอยู่อ่ะจะอยู่กี่ปีก็เอา จะไปก็ไป นะ อยู่ได้ขนาดนี้ก็เอาละ ดีกว่าคนที่เขาแย่กว่านี้ ถ้าโยมคิดอย่างนี้เป็นนะโยมจะไม่ค่อยทุกข์ไม่ค่อยกังวลนะ นะ ต้องคิดถึงคนที่เขาแย่กว่าเราก็ยังอยู่ได้เลย นะเรายังไม่ถึงกับติดเตียงนะ อ่ะติดเตียงก็ติดเตียงก็ไม่เป็นไรลุกไม่ได้ ก็ยังไม่ได้เป็นแผลกดทับใช่ไหมก็ยังดีกว่าคนที่ยังเป็นแผลเน่าที่แผลกดทับอ่าอะไรเงี้ยซึ่งมีเยอะแยะนะคนที่นอนติดเตียง ถึงว่าละเวลาวิบากมันต้องเจออย่างนั้นนะนะ พอคิดถึงคนที่แย่กับเราเราจะรู้สึกเราดีกว่าเยอะ นะ มันจะมีความรู้สึกว่าอืมไม่ค่อยทุกข์ไม่ค่อยกังวลใจอะไรเท่าไหร่ อาตมาจะคิดอย่างนั้นเลยนะคิดว่าเออ คนที่เขาแย่คนที่เขาลำบากกับเราคนที่เขาทุกข์กับเรามีเยอะแยะ นะเพราะคิดอย่างนี้ซะบ้าง นะมันจะไม่ค่อยทุกข์ไม่ค่อยกังวลอะไร เพราะคนเราก็ไม่อยากจะมีวิบากไม่อยากจะเจ็บปวดทรมานอะไรเท่าไหร่ใช่ไหม นะอีกบทหนึ่งอาตมาเก็บไว้เยอะเลยเป็นเล่มๆเลยนะ บันทึกเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตาเตรียมตัวตายเนี่ยนะเพราะอาตมาไม่ประมาทอะนะ มันต้องเตรียมตัวแล้วละอะไรอะไรมันไม่แน่ มันต้องเตรียมที่เรายังแข็งแรงไม่ใช่ไปเตรียมเอากระทันหัน จะตายเรามาล่อยังเตรียมอะไรไม่ทันหรอกทำใจอะไรก็ไม่เป็นด้วยเพราะมันไม่ไม่ได้ฝึกไม่ได้หัด นะ รับรองเลยยากเป็นไปได้ยาก นะ อีกบทหนึ่งของพ่อครูท่านบอกว่า ที่สุดของชีวิต ต้องตายจากขันนี้ แม้จะดูแลสุขภาพดีปานใด นะ ทำใจดีๆนะ มันอยู่ นะมันอยู่ที่กำลังใจของเรา อย่าไปห่วงอะไร อย่าไปคิดอะไร ทำใจให้สบายที่สุดไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวอะไรนะ มีสติรู้ว่า ห่วงมันเป็นอย่างนี้นะ เราก็ทำใจของเราไม่ให้ห่วง นะ ยอมดูดูอาการของจิตดูอาการของอารมณ์อะ ไอ้ที่มันห่วงมันห่วงอะไร นะ ไม่ต้องไปห่วงมันทำได้ไหม นะ ไม่ต้องกลัวอะไรเลยมีสติรู้ว่าห่วงเป็นอย่างนี้นะ เราก็ทำใจของเราไม่ให้ห่วงไม่ต้องกังวลอะไร นะใครจะทำอะไรก็ปล่อย นะวางใจไปเลย สงบอย่างเดียว นะหมอก็จะทำอะไรก็เป็นเรื่องของหมอนะ อ่าเราปล่อยปล่อยวาง เขาจะทำก็ทำไม่ทำก็ไม่เป็นไรเราก็เอาแค่เนี้ยนะปล่อยวางสบายใจอย่างเดียว นะ ทำจิตทำใจอย่างเงี้ยนะแล้วมันก็จะสบาย นะ ชีวิตก็เหมือนกับของที่ยืมเข้ามา จะเร็วหรือช้าก็ต้องคืนเข้าไป ถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้วมันก็ไม่ทุกข์ใช่ไหมเขาบอกชีวิตนี่เหมือนเหมือนบ้านเช่า นะ หมดเวลาก็ต้องคืนเข้าไป มันผุมันพังแล้วก็ต้องเปลี่ยนบ้านใหม่ก็แค่นั้นเองนะเรื่องของชีวิต วิธีทำใจก่อนตายนะ ให้วางทุกอย่างไม่ต้องยึดมั่น ให้มันเป็นไปตามวัฏจักรของมัน เหมือนไม่มีตัวตน ชีวิตมันจะมีพลังเต็มที่ และจะจัดสรรทุกอย่าง ถ้ามันจะดีขึ้นก็จะดีเอง ถ้ามันไม่ไหว มันก็จะตายไปอย่างสงบ ไม่เดือดร้อนอะไรเลย ทำเช่นนี้ทุกทีไป แม้ยังไม่ป่วยนะ อันนี้พ่อท่านให้กับสิกขมาศหยาดพลีนะ นะอันว่าเก็บไว้หมดนะรวบรวมไว้ให้กับสิกขมาศพูนเพียรให้กับสิกขมาศพองพลายเยอะเลย ยาวยาวมามาอ่านทบทวนอยู่บ่อยๆ นะเพราะว่าพ่อท่านนี่ลึกซึ้งนะลึกซึ้ง นะให้อะไรต่ออะไรนะ น่าคิดน่า บันทึกน่าอ่านน่าทบทวนอยู่นะ อะไร มากเลยทีเดียว นะ ทีนี้ คนเราเนี่ย นะ ไม่ค่อยห่วงสุขภาพกันเองนะ ปล่อยตัวปล่อยใจไปแล้วก็ กินอาหารอะไรที่มันเป็นอาหารที่ มีผลเสียต่อสุขภาพเอาอร่อยเข้าว่าอะไรเงี้ย นะ แล้วก็ไม่ค่อยออกกำลังอะไรต่ออะไรเงี้ยเนี่ยอันนี้อันตรายนะ เพราะนั้น เขาบอกการลงทุนเพื่อสุขภาพเนี่ยเป็นการลงทุนที่ควบคุมงบประมาณได้ ใช่ไหมเนี่ยเราจะดูแลสุขภาพเนี่ย ตั้งงบประมาณเพื่อดูแลสุขภาพ มีหยุกมียามีอาหารเสริมโน่นนี่ได้ นะแต่การจ่ายเพื่อรักษาสุขภาพนะ นะ เพื่อที่จะพยาบาลเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่สามารถควบคุมได้ นะยังไม่เจ็บป่วยเนี่ยยังพอคุมงบประมาณได้แต่ถ้าป่วยเมื่อไหร่แล้วเนี่ยมันคุมไม่อยู่เลยนะ งบประมาณเดี๋ยวนอนนี่อะไรหายไม่หายเดี๋ยวก็ต้องผ่าตัดเดี๋ยวก็นอนโรงพยาบาลเงินไหลเลยแหละทีเนี้ย นะเพราะนั้นต้อง ดูแลสุขภาพซะตั้งแต่ยังไม่ถึงกับขนาดเข้าขั้นป่วยเข้าโรงพยาบาล นะ ถ้าเราไม่แบ่งเวลาให้กับการออกกำลังกาย นะ นอนหลับอย่างเพียงพอ และกินอาหารเพื่อสุขภาพ เราก็กำลังจะหยิบยื่นสุขภาพ ในอนาคตนะเราก็จะกำลังหมายถึงว่าเรากำลังจะหยิบยืมสุขภาพในอนาคตมาใช้ อีกทั้งในอนาคตนั้น เราจะต้องจำใจกินอาหารเพื่อสุขภาพและทำกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาลใช่ไหม ในขณะที่เราเออ นะ ยังมีเรี่ยวมีแรงพอที่จะออกกำลังกายฟื้นฟูสุขภาพอะไรตัวเองใช่ไหม กินอาหารที่เราพอจะเลือกได้เราไม่ทำอ่ะ ปล่อยให้มันไม่ไหวแล้วค่อยไปโรงพยาบาล นะให้เขาต้องจำกัดอาหารให้นะให้ทำให้เขาทำกายภาพบำบัดให้ต้องเสียเงินหนักเข้าไป นะ ไปกันใหญ่เลยทีเนี้ย นะ คนเราต้องตายเกิดมาต้องตายไม่มีใครไม่ตายมันจำนน เพราะฉะนั้นก่อนตายนี่แหละสำคัญ เราจะต้องทำสิ่งที่ดีเอาไว้ก่อนตาย นะ ต้องเราก็ต้องมาทบทวนที่ว่าเราทำดี คุ้มกับที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ไหม นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันเนี่ย นะ อาตมานึกถึงทีไรนึกถึงตัวเองว่าเออเราโชคดีนะ เกิดมาได้มาพบพุทธศาสนาแล้วมาอยู่ใน นะ ในทิศทางนี้ได้ทำประโยชน์ให้แก่สังคมอะไรต่ออะไรนะ เทศอบรมผู้คนให้ธรรมะเป็นทาน ซึ่งเป็นการให้ที่สูงสุดนะให้การให้ที่ประเสริฐที่สุด นะได้มาทำหน้าที่นี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดละ นะในชีวิต เพราะเราเกิดมาทั้งทีเนี่ยก็ต้องมาสำรวจว่าชีวิตหนึ่งเราเกิดมาเนี่ยเรามีอะไรคุณเป็นคุณค่า นะให้แก่ชีวิต ที่คิดแล้วภูมิใจบ้างมีไหม นะทุกคนต้องตรวจดูแต่ละคนนะนะ นะบางคนมีนะบำเพ็ญเพียรมาโอ้โหทำงานเสียสละมาเยอะเลย นะโดยเฉพาะรุ่นเก่าๆเนี่ยรุ่นบุกเบิกนี่หนักหนักมาก มารุ่นหลังๆนี่จะเสวย รุ่นเสวยผล จากคนรุ่นเก่าเขาละ ชีวิตนั้นสั้นนัก ชีวิตนั้นไม่สำคัญเลย แต่ในความเป็นชีวิตนั้นสำคัญมากชีวิตเดินทางไปสู่ความตายแล้วก็จบ จบฉากของชีวิตฉากหนึ่งเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาสำรวจดูว่าเออชีวิตเกิดมา จะต้องทำอะไรที่ให้เป็น สมกับค่าของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์เพราะการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ พระเจ้าท่านบอกยากยากมากเลย นะแต่ทำไมคนเกิดมากันเยอะจังเลยนะ ไม่เยอะหรอกนะ ในในในโลกในจักรวาลเนี่ยจิตวิญญาณเนี่ย ไม่ใช่มีแค่คนเท่านั้นนะ สัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันก็มีจิตวิญญาณของมันนะ โยมรู้ไหมพวกมดพวกปลวกเนี่ยใครไปนับมันได้บ้าง ปลาที่อยู่ในมหาสมุทรใครไปนับไหมมันก็จิตวิญญาณนั่นแหละ มันมากกว่าเป็นมนุษย์ไหมโอ้โหนับ ไม่ไหวเลยนะ ไส้เดือนจิ้งกือแมลงอะไรต่ออะไรนกหนูปูปีก มากมากกว่าคนเยอะแยะ เพราะฉะนั้นการเกิดเป็นคนเนี่ย โอกาสน้อยมากนะท่านเปรียบเทียบเหมือนกับเต่าตาบอดตาบอดด้วยนะอยู่ในมหาสมุทรนะร้อยปีถึงจะโผล่ขึ้นมาสักทีหนึ่งโผล่ขึ้นมาแล้วก็ให้มาตรงกับบ่วงที่ลอยอยู่ในทะเลอ่ะมีอยู่บ่วงเดียวอ่ะโอ้โหมันเป็นไปได้แค่ไหนยากมาก นะ ถ้าเทียบกับทรายใน พิภพเนี่ยกับเม็ดทรายที่ติดปลายนิ้วเนี่ย นะซึ่งมันมีไม่เท่าไหร่ถ้าจะนับเมล็ดได้ กับทรายที่มีอยู่ในทะเลมหาสมุทรเนี่ย นะมันโหต่างกันมาก คนที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็เท่ากับเม็ดทรายที่ติดปลายเล็บเท่านั้นเอง นะเพราะฉะนั้นเป็นบุญขนาดไหนแล้วที่เกิดมาเป็นมนุษย์ แต่ไม่ได้ใช้ความ เป็นมนุษย์ที่ยากที่ได้เกิดมาเนี่ยให้คุ้มค่าเนี่ยมันน่าเสียดาย นะน่าเสียดายชีวิตนะ อาตมาก็คิดว่าหลายคนโชคดีแล้ว นะที่ได้มาพบธรรมะและได้มาอยู่ทาง นะ ธรรมะขั้นระดับโลกุตระเนี่ย แต่อีกหลายคนก็ยังอยู่กับโลกียะยัง ว่ายวนนะ ทุกทุกทุกสุขสุข สุขสุขดิบดิบนะ ก็คงจะต้องไปเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในนรกในอะไรอยู่ นะ แล้วแต่วาสนาบารมีของแต่ละคนนะ เอาละวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาแล้วนะก็ขอยุติการแสดงธรรมสำหรับวันนี้ไว้เพียงแค่นี้นะอ่ะก็ขอเจริญธรรมพวกเราทุกๆคน